สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ราชสีมา
สวัสดีครับสำหรับวันนี้ศูนย์ ไอเทค อยากจะแนะนำเรื่องของ การพัฒนางานทางด้าน ไอ ซี ที ตามนโยบายของผู้อำนวยการปฐมฤกษ์มณีเนตร ในส่วนของการ เร่งรัดพัฒนาเทคโนโลยี นโยบาย สิบบวกหนึ่ง ที่ท่านได้ให้ไว้ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการนำเสนอ โปรแกรมที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่เรื่องเรียกว่า mrport นะครับ ซึ่งเป็นพัฒนาต่อเนื่องจากโปรแกรม mData ซึ่งเราใช้กันมา ถือว่าเป็น สุดยอดของการ ให้ความสะดวก รวดเร็วถูกต้องและประทับใจนะครับ ในเรื่องของ mrport นี้จะเป็นการ ให้ ใช้เทคโนโลยีใหม่ รวมถึงระบบ สามจี ด้วยในการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลในเรื่องของการเงิน สามารถที่จะดูผ่าน สมาร์ทโฟนได้ ดูผ่านมือถือได้ ทุกที่ทุกเวลาและสามารถปริ้นสลิปเงินเดือนย้อนหลังได้ทุกเดือน รวมถึงการดูผ่านพวกอุปกรณ์ที่เรียกว่า Tablet ระบบนี้เราทำมาเพื่อรองรับการใช้งานที่สะดวก สามารถรองรับระบบปฏิบัติการทุกระบบ จึงเชื่อได้ว่าโปรแกรม mrport จะรองรับ และให้บริการครูในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราอย่างทั่วถึง จากความสำเร็จครั้งนี้ก็คือเกิดจากความร่วมมือของหลายๆฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นครูการเงินโรงเรียนผู้บริหาร แล้วก็ในส่วนของสำนักงานกลุ่มบริหารการเงินและสินทรัพย์ และก็ ทุกอย่างเกิดจากการสนับสนุนในนโยบาย สิบบวกหนึ่ง ของท่านผู้อำนวยการปฐมฤกษ์มณีเนตร ลองติดตามดู
สวัสดีค่ะ คุณครูโคราชเขตหนึ่งทุกท่านเลยนะคะ วันนี้หนูโอจะมาแนะนำนวัตกรรมใหม่ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตหนึ่งของเราค่ะ โปรแกรมที่หนูโอจะแนะนำคือโปรแกรม mreport ค่ะ เป็นโปรแกรมที่แสดงรายรับรายจ่ายเงินเดือนของคณะครูทุกท่านเลยนะคะ ซึ่งสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกระบบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องค่ะ samsung ของเรานะคะค่ะ ซึ่งผอ.ทุกท่านคงจะมีเครื่อง samsung กันค่ะ iPhone ค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่ สี่ สี่ เอส ห้า เลยค่ะ เครื่อง Tablet ค่ะ ค่ะ ก็จะ สะดวกแก่การมองของท่าน ผู้อำนวยการทุกท่านเลยนะคะ โน้ตบุ๊กก็ใช้ได้นะคะ โน้ตบุ๊กเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปค่ะ มาที่หน้าเว็บครูโคราช ดอท โอ อาร์ จี นะคะ ก็จะเป็นหน้าเว็บ หน้านี้ค่ะที่เห็นนะคะ คลิกเข้าไปค่ะเพื่อทำการล็อกอินค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นหน้าที่เห็นเลยนะคะนี่ เลือกรูปแบบของข้อมูลของท่านค่ะ ให้เลือกเป็นสำหรับบุคคลนะคะ ก็คลิกเข้าไปที่สำหรับบุคคลค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของการใส่ user กับ password นะคะ ก็พิมพ์ username ค่ะ ใส่ password นะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นหน้าฐานข้อมูลรายบุคคลนะคะ ทีนี้คุณครูทุกท่านก็จะมาเลือกเดือนนะคะ อ่า นี่ค่ะ ก็จะเป็นเลือกเดือนค่ะ เลือกเดือนที่คุณครูจะปริ้นสลิปเงินเดือนนะคะ อ่า เดือนนี้มิถุนายนค่ะ ก็เลือกค่ะ แล้วค่ะ ก็จะเป็นสลิปเงินเดือนของคุณครูแต่ละท่านนะคะ ก็จะแสดงรายรับรายจ่ายค่ะ คุณครูทุกท่านสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้ค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ สามารถเข้าไปเปลี่ยนรหัสผ่านค่ะ เพื่อรักษาความปลอดภัยนะคะ ค่ะ ค่ะ คุณครูก็แล้วแต่เลยค่ะ ว่าจะเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นอะไรนะคะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ password ก็พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ ที่คุณครูทุกท่านจำได้ค่ะ แล้วก็กดปรับปรุงข้อมูลค่ะ ก็จะเป็นรหัสผ่านเงินเดือนใหม่ของคุณครูทุกท่านค่ะ เสร็จแล้วก็กลับหน้าหลักค่ะ
Good morning everybody สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอนวัตกรรมใหม่นะคะ ซึ่งศูนย์ ไอ เทค สพปนมหนึ่งของเราได้พัฒนาขึ้นนะคะ ตามนโยบาย สิบบวกหนึ่ง ของท่านผอ.ปฐมฤกษ์มณีเนตรนะคะ ซึ่งรองรับเทคโนโลยี สามจี และทุกระบบปฏิบัติการ และนวัตกรรมนี้นะคะยังสอดคล้องกับหลักการให้บริการของสำนักงานของเรานะคะ ที่มีอยู่ว่าสะดวกรวดเร็วถูกต้องประทับใจไลค์ค่ะ
เทคโนโลยี สามจี ดีอีหลีค่ะ สะดวก
รวดเร็ว
ถูกต้องประทับใจไลค์ค่
ประทับใจ
ยอดดีหรือด้อยปัญญา
ะ
ขอเมตตาจากครูทุกคน ขอเป็นครูที่ดีจนชั่วชีวิต ดูแลลูกศิษย์ใส่ใจในทุกแห่งหน จุดเทียนสว่างท่ามกลางความมืดมัวมน เป็นปูชนียบุคคลให้เยาวชนเคารพบูชา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา องค์กรมีค่าสร้างเสริมพัฒนาครูไทย ตั้งจิตปณิธานสานฝันด้วยความจริงใจ เขตหนึ่งของเรายิ่งใหญ่ ร่วมแรงใจครูเมืองยาโม